เปิดประเพณีสุดแปลก ห้ามเจ้าสาวเข้าห้องหอกับเจ้าบ่าว แต่ต้องทำในสิ่งนี้แทน เวียดนามในแต่ละพื้นที่มีประเพณีที่แตกต่างกันออกไป แต่มีประเพณีหนึ่งที่ทำให้ชายหนุ่มหลายคนที่จะต้องแต่งงานใจหายนั่นก็คือ คืนแรกแห่งการขอบคุณ หมายความว่าอะไรนั่นหรือ เรามาติดตามกันได้เลย นั่นหมายถึงไม่ว่าจะเป็นชนกลุ่มชาติใดก็ตาม ในคืนแรกของสาวที่โตเต็มวัย เปรียบเสมือนเป็นธรณีประตู ถือเป็นสิ่งสำคัญมาก แต่มีชายไต้หวันคนหนึ่งที่ต้องพบเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่สามารถรับได้ นั่นก็คือ เจ้าสาวต้องนอนกับแฟนเก่าในคืนแต่งงาน เหตุเพราะชายไต้หวันสุดหล่อคนนี้ได้สู่ขอสาวภาคเหนือของเวียดนาม เพื่อมาแต่งเป็นภรรยา แต่แน่นอนเจ้าสาวเวียดนามดีใจมากที่จะได้แต่งงานกับหนุ่มไต้หวัน นั่งนับวันรอคอย แต่ทว่าสาวเวียดนามขอร้องอย่างหนึ่งคือ จะต้องจัดพิธีแต่งงานประเทศเวียดนามก่อนที่จะไปจัดที่ไต้หวัน ชายไต้หวันรับปากเพราะนั่นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่หลังเข้าพิธีแต่งงานเสร็จ ชายไต้หวันจึงรู้ความจริงว่าทำไมสาวเวียดนามจึงขอร้องต้องจัดพิธีแต่งงานในประเทศเวียดนามก่อน เพราะในประเทศเวียดนามมีประเพณีท้องถิ่นอย่างหนึ่งก็คือ คืนแรกแห่งการขอบคุณ นั่นก็คือ ต้องให้เจ้าสาวเข้าห้องหอกับชายที่เป็นแฟนเก่าในคืนแรก เพื่อเป็นการขอบคุณ ในคืนแรกของการแต่งงาน เจ้าสาวจะนอนร่วมห้องหมอนเดียวกัน หรือใช้ของร่วมกันกับสามีในอนาคตไม่ได้ ต้องหาชายอื่นที่ไม่ใช่สามีในอนาคตเพื่อพีกายอุทิศตนให้ ประเพณีแบบนี้ผู้ชายที่ไหนจะยอมรับได้ แต่งงานเพื่อเป็นเจ้าสาวของตน แต่กลับต้องให้ไปนอนกับชายอื่น จากการศึกษาพบว่าหลังจากคืนแรกแห่งการขอบคุณแล้ว แฟนเก่าจะตัดความสัมพันธ์กับเจ้าสาวอย่างสิ้นเชิง ไม่ให้ติดต่อกันไม่ว่าจะวิธีใดก็ตาม เจ้าสาวเวียดนามได้จากบ้านเกิดมาไกล เพื่อใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นก่อนออกประเทศ เจ้าสาวเหล่านี้จะต้องตัดความสัมพันธ์กับแฟนเก่าอย่างเด็ดขาด เชื่อว่าหลายคนคงไม่สงสัย แต่ทำไมต้องใช้การพีกายเพื่อการขอบคุณด้วยวิธีนี้ด้วย ไม่เพียงแต่ในประเทศไต้หวันเท่านั้น ยังมีประเทศจีนที่ได้แต่งสาวเวียดนาม เจ้าสาวเวียดนามมีจำนวนมากเพิ่มขึ้น เชื่อว่ายังมีอีกหลายประเทศ ก็ไม่สามารถยอมรับประเพณีแบบนี้ได้ ยิ่งคิดยิ่งน่าตกใจ การขอบคุณภาพที่เจ้าสาวต้องนอนกับชายอื่น แต่นั่นก็เป็นประเพณีของเขา จึงได้แต่ก้มหน้ายอมรับมันไป บางคนยอมรับได้ แต่บางคนก็ยอมรับไม่ได้